ตอบปัญหาธรรม ยี่สิบสามสคสามศูนย์ กราบเท้าหลวงปู่ที่เคารพยิ่ง ผมมีปัญหาธรรมที่จะถามดังนี้ หนึ่ง เมื่อก่อน นี้ผมได้ขึ้นไปนั่งสมาธิบนลานพระเจดีย์ นั่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง อากาศร้อนเลยเอาจีวรออก แล้วนั่งต่อ พอนั่งได้สักครู่ เกิดมีอาการเหมือนตัวบึ้ง มาไต่ตามหัว แล้วมี มีความรู้สึก ว่าขนกายลุกสู้กายเย็น เป็นแบบนี้สามครั้งแล้วก็หายไป ผมอยากทราบว่าสมาธิผม ก็ มาถามพระอาวุโส ก็บอกว่าเป็นนิมิตโพชฌงค์ ผมก็สงสัยว่า ผมนั่งอยู่แค่ฌานสี่แต่ทำไมเกิดปีติโพชฌงค์ได้ มันไม่ใช่ ปีตินี่มันปีติห้านั่นแหละ เป็นปีตินั่นแหละ ไอ้กายเย็นอะไรอะไรนั้น จะว่าเป็นโพชฌงค์ก็เรายังไม่ขึ้นถึงแต่ว่า ไอ้ทำบางครั้งนั้นจิตเรามันขึ้นไปได้ บางขณะ นี่ยังไม่ขึ้นวิปัสสนา ขึ้นหรือยังยุทธนา
ยังครับ
ขึ้นแล้ว ขึ้นไอ้นี่มัน จิตมันถึงขึ้นไปถึงที่ว่า เอกตัวกายเย็นนี่ รู้สึก เหมือนตัวบึ้งนะพวกนี้อ่ะ มันลักษณะนั้นแหละที่ทำโพชฌงค์ กับกายเย็น ที่สามครั้งหายไปก็ มันบอกให้เรารู้แล้วสามครั้ง ถ้าเรารู้ว่าทำนี้ตรงไหนถ้าเราไม่รู้ก็ยังโมหะ เราลองรู้ สอง ระยะนี้ผมนั่งกรรมฐานบนโรงธรรม ตามเวลาปกติ พอเข้าถึงฌานสี่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง จะไม่รู้สึกตัวอีกเหมือนว่าล่องลอยไปที่ต่างๆแต่พอจะถึงสี่ทุ่มอีกสิบห้านาที ก็รู้สึกเย็นศีรษะ วูบ แล้วก็รู้สึกตัว ไอ้นี่ก็ทำผุดชม แล้ว ไอ้นี่นั่งอย่างไรตั้งชั่วโมงหายไปทำวิปัสสนาหรือเปล่า ไม่ทำเลย ถึงข้าวหายไป
แบบเคยเคยเข้าทีครับ
เราต้องถอยออกมาเลยยามเข้าหายต้องอยู่ที่รู้สิ ถ้าอยู่ที่ไม่รู้เป็นโมหะ จิตเป็นสมาธิมันดีมันเข้าหายไป ฌานสีน่ะ ต้องถอยออกมา นึกถอยออกมา ไม่ต้องถอยกำหนดที่ไหนถอยออกมาพออยู่ที่รู้พอรู้แล้วก็แค่นั้นทำวิปัสสนาต่อ พอจิตมันดิ่งก็ไปเข้าอีก ไม่รู้ก็ต้องมีสติถอยออกมาพอรู้ก็ถอยออกมา คือจิตมันมีอารมณ์อื่น มันก็โดดไป ให้โยก โยกน้อยฌานสี่มันดึงเข้าไป พอถามเวลานั่ง เข้าฌานสี่แล้วมีความรู้สึก เหมือน มือทั้งสองข้างเกิดแน่น เหมือนเป็นอันเดียวกันเฮ้ยนี่โยเบกขา ถอยออกมา อย่างนี้ลึกไป ให้อยู่ที่รู้ สี่มาเร็วๆนี้ผมสุบินนิมิตว่า พร้อมได้เดินท่องกรรมฐาน ใต้ต้นประดู่ และตัวผมได้ลอยสูงขึ้นสูงขึ้น ยิ่งท่องยิ่งสูงขึ้นเรียกอิทธิบาทสี่ ทำอิทธิบาทสี่มี แต่ว่าจนเรา ให้เห็นเป็นสมาธินิมิตจึงจะใช้ได้ดี ไอ้การเป็นสุบินนิมิต มันฝันนั้นยังไม่แก่ คือคือวิปัสสนายังไม่แก่ ห้าก่อนนอนผมสวดมนต์ ก่อนนอนแล้ว <coughs> อธิษฐานก่อนนอนเสมอ สุบินนิมิตไปว่า ผมได้บวชใหม่ แต่ยังห่มจีวรอยู่ ถูกแล้วที่บทตอมบทสมมติ ที่บทใหม่มันจะบทจริงเป็นพระ ถ้าทำดีหน่อย เป็นพระสงฆ์อะไรนี้ สมมติสงฆ์ที่บทเก่าสมมติสงฆ์ ที่จะบวชใหม่ จะเป็นสงฆ์ทำให้ดีเลย ถ้ามาบอกอย่างนี้แล้ว เราระมัดระวัง คือว่ามารมันมาก พอถึงเวลา ก็ <coughs> เดินไปโบสถ์ แต่ผมสังเกต เห็นว่าผมมาอยู่หลังสุด โดยมีพระ พันเต ผมอยู่ หลังสุดโดยมีพระ พันเต ผมอยู่หน้า ผมทำให้ผมสงสัย ถ้าเราเป็นพระสงฆ์ได้ก็อยู่หน้าพันเตได้ <laughs> เป็นธรรมดา นี่มันเป็นเรื่องอนาคต แต่เราจะต้อง เพียรต่อไป ทำให้ผมสงสัยว่า ทำไมตัวผมจึงมาอยู่หลัง มาอยู่หลังสุด พอถึงโบสถ์ก็สังเกตพระอุโบสถ เห็นเป็นโบสถ์ แปลกไปจากโบสถ์ทั่วไป คือเห็นเป็นลานกว้าง รอบๆตัวโบสถ์ เห็นเป็นบันได ทางขึ้น เป็นบันไดยาว รอบโบสถ์ประมาณสี่ขั้น ในโบสถ์กว้างตรงกลางมีเสาสี่เสา ไอ้โบสถ์นี่ก็ดูมีสี่เสานะ ในกลางโบสถ์ และตรงกลางสี่เสานั้น มีเครื่องอัฐบริขารเต็มไปหมด อาทิเอกลาภนั้น โดยทาง ทิศตะวัน โดยทางทิศตะวันตก มีพระประมาณ มีพระประธานเหลืองอร่าม อยู่บนสุด รวม รอบๆเสาสี่เสาเป็นพรมสีแดง ปูรอบ <coughs> พอมาถึง ปูรอบ พอมากึ่ง ผม ได้รู้ นึกไปว่า เป็นไร เป็นไงอยู่ หลังสุดหน้าสุดก็ได้บวชเหมือนกัน ไอ้นี่ก็คือเกี่ยวกับ ไอ้จิตบางขณะนั้นมันถึงสงฆ์ ที่ว่า ตังคะนิพพาน นั่นเป็นสงฆ์แล้วตอนนั้น แต่พอออกออกมาพอมันอยู่ชั่วขณะแล้วมันก็ถอยเสียก็สมมติสงฆ์ ถ้าอยู่ได้นาน ก็เป็น สงฆ์ คือเป็น เรียกว่าวิคัมมะ ได้วิคัมมะ แล้วจะอยู่อยู่ประเดี๋ยวประเดี๋ยว ก็เป็นสงฆ์แล้วก็จิตมันถึงนิพพานในตอนนั้น คืนวันที่สิบสอง สค ผมได้มาจำวัดที่ใต้ถุนโรงธรรม พอถึงเวลาประมาณเกือบ ตีสี่ ขณะผมนอนอยู่นั้น มีงูทับสมิงคลา ได้เลื้อยขึ้นมาบนหน้าผาก ผมรู้สึกตัว แล้วก็ จับขว้างไป ทีแรกไม่รู้ว่า เป็นงู แต่พอใช้ไฟฉายส่องดูจึงรู้ว่าเป็นงูทับสมิงคลา ตัวขนาดนิ้วก้อยยาวประมาณหนึ่งศอกมันยาวอยู่เท่านั้นแหละไอ้ตัวนั้น ไม่โต ยี่สิบปีแล้วเท่านั้นแหละ อยู่กุฏหลวงพ่อแล้วมาก่อน ไอ้กุฏหลังใหม่เนี่ยยังขึ้นไปเรื่อยเมื่อสองสามวันเมื่อสองอาทิตย์มาแล้ว ก็ไป มันไปอยู่ในที่ชั้นตั้งของ เอาหัวเอาหัวไปทางนาฬิกา เออสอง เอาไม้ไปกวาดลงชี้ไม่จับ นี่มันเป็นงูเทพ นาคที่รักษาอยู่ที่นี่ ที่นั่งกรรมฐานมันนี่ขึ้นด้วยบนตักก็มี มีโยมเอ๋ยสองคนหนึ่ง นั่งนั่งอะไรขึ้นมาบนตักบริมตาดูงูลุกขึ้นหมด สลัด หลวงพ่อแล้วมันอยู่ประจำ เรียกว่าเกือบทุกคืน เออพอไหว้พระก่อนนอน พอ พอนึกว่า ระแวงมัน มองไปที่ข้างขวาไม้ก็ข้างพื้น อยู่นั่นแหละ นั่นแหละยาวเราศอกกว่า ยี่สิบปีแล้วไม่ไม่ไม่โต ไปถึง บนนี้ก็อยู่ที่ ไปตัวหลังทางกุฎชีนู่นไป เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสองสค ขณะที่ผมนั่งกรรมฐาน มีลักษณะอาการเหมือนกายโยก ไปโยกมา ผมก็ขืนไม่ให้โยกไงนี่มันผิดนี่ทำวิปัสสนากายต้องโยก ที่มันโยกเองนั่นเราทำขึ้น มาบอกเราแล้วให้เราทำอย่างนั้น ใส่โยกลงข้างหน้าอย่าโยกไป <coughs> โยกไปข้างให้ไป ยกกลับไปสี่ห้าครั้ง มันก็หยุดเลย ทำไมโยกแล้วมันเข้าหายเหมือนที่ว่า <coughs> ฌานสีมันดึงเข้าหายเลย ไม่ได้ทำวิปัสสนาหรอก นั้นจริงโยก ที่มันโยก โยกมันสบายไม่ใช่ว่า ไม่สบาย แล้วก็ถ้าเห็นดูเพ่งอยู่ข้างหน้าด้วย ถ้าอยากอยากเห็น ถ้ามันเห็นอะไร ก็ละ ได้ยินเสียงก็ละเจ็บปวดละ นึกคิดละ นั่นวิปัสสนา ตัววิปัสสนา ไอ้เรื่องงูนั้นไม่มีปัญหาแล้วก็อารักขา เป็นหนักขนาด ไอ้นี่หลายคนแล้วเคยบอกว่า เรื่องมันโยกเอง ของพ่อก่อนที่จะขึ้นวิปัสสนา อ่าพอก้าวถึงสถานที่เดียวมันก็โยกแล้ว มันก็โยกอะเราไม่โยกมันก็โยก แต่มารู้ตอนหลังอ๋อ ตอนนี้ทำวิปัสสนาแล้วถ้าไม่โยกอาจารย์ทีมดึงก็ไปหายหมด พอหายก็ไม่ต้องทำวิปัสสนานั่นถือว่าการปฏิบัติแบบนั้นเป็นโมหะ อยู่ที่ไม่รู้ อย่าเข้าไปที่ไม่รู้ <coughs> อยู่ที่ที่รู้ตลอดเวลา แก้ซะที่ว่าอะไรที่บกพร่อง จบกัน